สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูชาชาค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 28 นะคะลูกในเรื่องของคำในมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ ไปดูกันนะคะว่าแม่กงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดนะคะ คุณครูชาไม่อ่านให้นักเรียนฟังนะคะ ลูกเพราะว่ามันจะเยอะนะคะ เราดูจุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดกันนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของคำในมาตรากงได้นะคะคำในมาตรากงนะคะ ลูกก็จะมีงองูนะคะ เป็นตัวสะกด แล้วก็ตรงมาตราเพราะว่ามีงองูแค่ตัวเดียวเองนะคะลูกต่อไปข้อที่ 2 นักเรียนสามารถที่จะคัดลายมือคำในมาตรากงได้นะคะ ข้อที่ 3 นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำในมาตรากงได้ค่ะ ข้อที่ 4 นักเรียนนะคะ กระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมนะคะ ทั้งการอ่านการเขียนนะคะลูก สาระสำคัญคำที่มีงองูสะกดทุกคำจัดเป็นคำในมาตรากงนะคะลูก เพราะว่ามาตรากงก็มีงองูแค่ตัวเดียวนะคะ การเขียนคำก็ต้องเขียนให้ถูกต้องแล้วก็สวยงามหัวกลมตัวเหลี่ยมตัวบรรจงเต็มบรรทัด จะได้เรียบร้อยแล้วก็อ่านง่ายด้วยนะคะ เรามาฝึกอ่านคำคล้องจองในมาตรากงกันนะคะลูกนะเดี๋ยวคุณครูอ่านจบนักเรียนอ่านตามนะคะ กลางพงใหญ่กว้าง มีช้างกวางเก้ง ลิงข้างช่างเก่ง ไม่เกรงกลัวใคร ฝูงผึ้งบินหึง อึ่งอ่างตกใจ คางคกอยู่ใกล้ ร้องให้ระวัง ระวังระวัง เรามาฝึกอ่านคำในแม่กงหรือมาตรากงกันนะคะลูก กลางนะคะกลอางอกลาง พอโองอพง กวอางอกวางกวางไม่โทกว้างชอางอช้างช้างไม่โทช้างกวอางอกวางคำนี้นะคะ ลูกกวนี้นะคะ เป็นคำควบกล้ำนะคะ ลูกต่อไปกเองอเกงเกงไม่โทเก้งลออีงอลิงคออางอคางคางเมฆข้างชออางอช้างช้างเมฆช่างกเองอเกงเกงเมฆเกงกรอเองอเกรงฝออูงอฝูง หออึงอผึงผึงไม่โทพึ่งหออึงอหึงหึงไม่เอกหึงออึงออึงอึงเมฆอึงออางออางอางเมฆอางอึงอาง คออางอคางคออกกอโคกคางโคกรอองอรองรองไม่โทร้อง รออะระวออะงอวังระวังนะคะคำนี้คำในมาตรากงนะคะลูก เรามาดูนะคะตัวอย่างแบบฝึกแยกส่วนประกอบของคำนะคะลูกคำนะคะจะประกอบไปด้วยนะคะพยัญชนะผสมด้วยสระและก็มีวรรณยุกต์ถ้าแม่กงนะคะลูกหรือมาตรากงนะคะเป็นตัวสะกดก็จะลงท้ายด้วยงองูเท่านั้นนะคะเช่นนะคะคำว่าก้างกออางอกลางกลางไม่โทก้างเราอุงอรุงรุงไม่โทรุงรออีงอลิงรองอรองรองไม่โทร้องพอรอเองอเพลงร้องเพลงนี่ก็คือคำในมาตรากงนะคะส่วนคำใดที่มีงองูนะคะอยู่ด้านหน้าคำนะคะหรือเป็นพยัญชนะต้นนะคะลูกก็จะไม่ใช่ตัวสะกดนะลูกนะถ้าอยู่ข้างหน้านะคะเช่นนะคะตัวอย่างเช่นคำว่าง่ายนะงออายองายงายไม่ง่ายนะคะ
ลูก อย ตัวนี้นะคะเป็นอะไรคะ
งองูเป็นพยัญชนะต้นนะคะตัวสะกดก็คือ
เป็นพยัญชนะต้นนะคะออ่างนะคะ
ยอยักษ์แม่เกยนะคะลูกแล้วก็งานงออานอ
ออ่างกับยอยักษ์นะคะอยนะคะพยัญชนะต้น 2 ตัว
งานนะคะแล้วก็คำว่าง่วนงอวนงวนงอเมฆง่วนง่วนก็คือยุ่งยุ่งนะคะลูกยุ่ง
แล้วก็สระอะไรคะสระ
เช่นคุณแม่ง่วนกับการทำกับข้าวก็คือยุ่งนะคะคุณแม่ยุ่งกับการ
อานะคะนี่สระอาใช่ไหมคะ
ทำกับข้าวนะเป็นคำพูดนะคะลูก
และตามด้วยตัวสะกดงองูแม่อะไรคะแม่
เราลองไปดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างในการ
กงนะคะ
แยกส่วนประกอบของคำในมาตรา
งองูแม่กงใช่ไหมคะ
กงกันนะคะลูก
งองูแม่กงแล้วก็วรรณยุกต์ไม้อะไรคะฝนตก1เม็ดตรงนี้คือไม้เอกนะคะฝนตก1เม็ดก็คือไม้เอกนะคะอยอางอยางไม้เอกยางนะคะต่อไปในข้อที่2ค่ะสะกดว่าอะไรคะสะกดว่างออายองายงายไม้เอกง่ายงองูตัวนี้เป็นตัวสะกดไหมคะอ๋อไม่ใช่ถ้าตัวสะกดจะต้องไปอยู่ที่ข้างอะไรคะข้างหลังนะคะแต่นี่อยู่ข้างหน้าแบบนี้คือพยัญชนะต้นนะคะงองูและตามด้วยสระอะไรคะ สระ อานั่นเองและตัวสะกดก็คือแม่เกยค่ะยอยักษ์นะคะ วรรณยุกต์มีไหมมีนะคะไม้อะไรคะไม้เอกนั่นเองนะคะต่อไป ตออางอตังตังเมฆตังตัวอะไรพยัญชนะต้นตอเต่านะคะตามด้วยสระ อาตามด้วยตัวสะกดก็คืององูแม่กงเห็นไหมคะอยู่ข้างหลังนะคะตัวสะกดอยู่ข้างหลังนะคะวรรณยุกต์คือไม้อะไรมีนะคะไม้เอกนั่นเองค่ะต่อไปค่ะโอ้ คำนี้อ่านว่าอะไรคะซออืองอซึงซึงเมฆซึ่งเธอและฉันเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะซอโซ่เป็นพยัญชนะต้นนะคะตามด้วยสระ สระอะไรคะอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นสระอือนะคะภูเขาหนึ่งลูกก้อนขี้หมาหนึ่งก้อนนั่นเองนะคะและก็ตามด้วยตัวสะกดแม่กงงองูค่ะเห็นไหมคะแม่กงมีงองูตัวเดียวนะคะเป็นตัวสะกดแล้วก็วรรณยุกต์ไม้เอกนะคะต่อไปค่ะงองูอยู่ข้างหน้าแบบนี้งออวนงวนงวนเมฆง่วนโอ้โหคุณแม่ง่วนทำงานอยู่ในครัวง่วนก็คือยุ่งใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นคืององูนะคะ ตัวสะกดสระอะไรคะ งออัวสระอัวจำได้ไหมเอ่ยสระ อัว ถ้ามีตัวสะกดนะคะ ไม้หันอากาศจะลดรูปหายไปแต่เวลาสะกดอ่านต้องมีด้วยนะคะตามด้วยตัวสะกดเนาะ หนูนะคะแม่กลนั่นเองแล้ววรรณยุกต์ไม้เอกโอ้ไม้เอกหลายตัวเลยนะคะต่อไปค่ะข้อที่6ยออีงอยิงยิงไม่เอกยิ่งยอยักษ์นะคะยอเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยสระอีภูเขาหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวสะกดนะคะงองูแม่กงค่ะวรรณยุกต์ก็ไม้ เอกอีกแล้วนะคะต่อไปข้อที่7งออานองานงานงองูตัวนี้เป็นตัวสะกดหรือพยัญชนะต้นคะพยัญชนะต้นนะคะงองูตามด้วยสระอะไรคะสระ อาและก็ตัวสะกดแม่ กลนะคะวรรณยุกต์ มีไหมคะไม่มีนะคะไม่มีนะคะต่อไปกลกลแองอแกลงแกลงไม่โทแกลงนะคะ พยัญชนะต้นกี่ตัว2ตัวกลนะคะ และตามด้วยอะไรคะสระ แออยู่ข้างหน้านะคะตามด้วยตัวสะกดคือแม่ก้องนะคะวรรณยุกต์ไม้อะไรคะ ไม้โท นะคะไม้โท ต่อไปข้อที่9ลออีงอลิงลอเรือหรือลอลิงคะลอลิงนะจ๊ะคำว่าลิงลอลิงเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยสระ อี ภูเขาหนึ่งลูกและตัวสะกดก็คือแม่ก้องงองูอีกแล้ววรรณยุกต์มีไหมคะไม่มีนะคะ ต่อไปข้อที่10หอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม่เอกหนึ่งหอหีบกับนอหนูมี2ตัวนะลูกเป็นพยัญชนะต้นหอนอนะคะ แล้วถ้าเกิดมีพยัญชนะต้น2ตัวสระจะอยู่ตัวที่2เห็นไหมคะอยู่ตัวที่2อยู่ที่นอหนูนะคะ สระอึภูเขาหนึ่งลูกก้อนขี้หมาหนึ่งก้อนนั่นเองนะคะและตัวสะกดงองูงองูอีกแล้วนะคะแล้วก็วรรณยุกต์ ไม้เอกนั่นเองนะคะเดี๋ยวมีเวลาเรียนก็ทบทวนได้นะคะลูกสวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะการฝึกแยกส่วนประกอบของคำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถที่จะทบทวนได้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะลูก สรุปนะคะมาตราตัวสะกดนะคะแม่กงนะคะลูกมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะหรือมาตรากงนะคะก็คือพยัญชนะต้นนะคะพยัญชนะต้นผสมด้วยสระวรรณยุกต์แล้วก็มีตัวสะกดโดยเป็นแม่กงลงท้ายด้วยงองูเท่านั้นมีตัวเดียวค่ะแล้วก็ตรงมาตรานะคะตัวอย่างคำก็คำเดิมเลยที่ยกตัวอย่างไปแล้วคำว่าก้างเห็นไหมคะกอางอกลางกลางไม่โทก้างรออุงอรุงรุงไม่โทรุงลออีงอลิงรองอรองรองไม่โทร้องพอรอเองอเพลงร้องเพลงนะคะเป็นต้นแต่จริงๆแล้วก็จะมีหลายๆคำนะคะถ้านักเรียนเจอคำไหนก็แล้วแต่ที่งองูเป็นตัวสะกดนะคะให้รู้ไว้เลยว่ามันคือแม่กงนั่นเองนะคะวันนี้ครูชาขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันนะคะบ๊ายบายไซโยนาระใจเจียนนะจ๊ะ